บอกแล้วอย่าให้เขาพูดเขาพูดเยอะคนนี้
เอ๊ะ
ผม
พ่อบ้านกิษอะไรนะ
กฤษดาวันครับ
กฤษดาวันแล้วครับผม
สวัสดีครับคุณชาย
สวัสดีสวัสดีครับผม
อู้อะไรเนี่ย ตะเทือง ให้อยู่ในสวน โอ้โห คุณชายโอ้โห
เดี๋ยว
ฮะเชิญครับคุณชาย
ครับ
วันนี้ผมเตรียมดนตรีที่คุณชายชอบด้วยประเภทเครื่องเป่า
รู้เลยวันนี้เตรียมดนตรีมาเพื่อต้อนรับผมใช่ไหม
ใช่แล้วครับให้คุณชายนี่เปียโนที่คุณชายเล่นสมัยมัธยมครับ
อ๋อ โหนี่ยังเก็บอีกเลยครับเนี่ย
มันขายไม่ได้ครับคุณชาย เลยต้องเก็บเอาไว้ก่อนตอนแรกว่าจะขายซาเล้งมา
ไม่ขายเป็นสมบัติของท่านคุณปู่เขา
โอ้ขอบงั้น
ไม่เล่นนานอ้าวโอ้โห นี่เสาทองคำคุณแม่ยังอยู่เลยครับเนี่ย นี่
อันนี้ ที่คุณแม่คุณชายครับ
ครับ
คุณแม่คุณชาย สร้างไว้
แล้วก็เสาต้นนี้คือคุณแม่ตัดไปครึ่งหนึ่งเพื่อส่งผมเรียนใช่ไหมครับ
นี่ตัดเสาบ้านไปเรียนเหรอครับโอ้รวยจริงๆเลยครับคุณชาย
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวคุณชายมาเหนื่อย
เอ้าพ่อบ้านขอหน่อยสิ ขอโทษจริงๆเลยตายเดี๋ยวลืมกระเป๋าได้ยังไงเนี่ย เอาเป็นว่า เรื่องอื่นไว้ทีหลังแล้วกัน
ครับผม
ผมขอเล่นเปียโนสักเพลงหนึ่ง
โอ้
เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนนอนกอดหมอน หัวใจมันคอยแอบแอบมองแบบ โอ้ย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 เหยียบเท้าโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาร้องเพลงโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยเหยียบเท้าโอ้ยเลยสิ ตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่เมืองไทยนะ
ครับ
คุณเป้า
ฮะ
เขาจะดูแลผมตลอด
อ๋อท่านเป้าใช่ไหมครับ
ท่านเป้านั่นคือบริการของผมเขายังอยู่ใช่ไหมครับ
รอคุณชายอยู่แล้วครับ
เรียกคุณเป้ามาหาผมเดี๋ยวนี้
ได้เลยครับ
บอกผมกลับมาแล้ว
คุณเป้าครับคุณชายมาแล้ว
ไอ้นี่เห็นปิดห้องเงียบเลย
เขามีเวลาแต่งเขา
แม่แต่งตัวนานวันนี้
ครับ คุณเป้าครับ นั่นจมูกหรืองวงช้างครับเนี่ย
ก่อนอื่นนั้น กระผม ท่านเป้า ขอกล่าวคำว่า สวัสดีคุณชายครับผม
คุณชาย ท่านเป้าอาจจะเปลี่ยนไปเยอะ คุณ ไอตัวนั้นตายตายหัวเราะตาย
เฮ้ย ไอ้นั่นมันเป็นอะไร กระผมท่านเป้า ต้องขออภัยคุณชาย
คุณเป้าครับ ไปขาเสลดทิ้งก่อนไป มีอะไร
ที่ไม่ได้ไปรับด้วย ตัวเอง
เอ๊ะฉันกลับมาฉันก็ไม่บอกใคร อยากจะเซอร์ไพรส์ทุกคน นี่จะมาเที่ยวพิเศษ
หวังว่าคุณชาย คงไม่รังเกียจ
อึดอัดนะพี่
คุณเป้าเนี่ยเป็นคนดีจริงๆนะครับ
งั้นกับผมคุณเป้า ขอกราบขอบพระคุณคุณชายอีกหนึ่งครั้ง
โอ้
พี่เป้าเป็นอะไร
หลังไม่ดี
รอตั้งนานจมูกจะหลุดอยู่แล้ว กาวธรรมดาก็เอาไม่อยู่
ใช้กาวอะไรอ่ะ
จะกาวอะไรกาวติดรองเท้า ยังเหมือนเดิมนะครับคุณชาย
วันนี้พี่ไม่เล่นนะพี่ขอฮาอย่างเดียว
งั้นตามใจนั่นคือใครอะไอตัวนั้นคือตัวอะไร
เขาคือลุงเคืองคนในสวนเนี่ย ฮะใครผิดหูผิดตาคุณเป้าคุณเป้าจะดูแลผมตลอดเลย น้ำใจช่างดีจริงๆเป็นคนดีในใจผมตลอดเวลาละคุณเป้า
ถ้าพูดขนาดนี้ กระผมขอกราบ
ขอกราบตัว พอแล้ว
ปกติคุณชายจะแบบเล่นดนตรีแล้วคุณเป้าก็จะร้องเพลงคุณชายไม่ลองโชว์สักหน่อยเหรอครับ
ในเมื่อวันนี้ คุณชายมาถึง หน้าที่นี้ อยากให้คุณชาย สักหนึ่งเพลงกับผมท่านเป้า พอจะได้ไหม
โอ้ย ผมอึดอัดมากเลยครับเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวผ
จะเดียเปียโน
มจะเล่นเปียโน แล้วคุณเป้าช่วยร้องเพลงผมฟังตอนที่ผมอยู่เมืองไทยอยู่ได้ไหมครับ
ไม่เป็นการ รบกวนนะครับ
พ่อบ้านไปเอาไม้ไปดิไปมาตัวหนึ่ง
ได้ครับได้ครับ
แม่
ผมเลี้ยงคุณหนูมาตั้งแต่เด็กๆรู้
เดี๋ยวเพลงอะไรที่คุณเป้าจะมอบให้กับคุณชายนะครับ
ชอบเพลงอะไร
เอาเป็นว่าไก่จ๋าไก่จ๋า 3 4
ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่า เสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ เสียง บอกให้เล่นไอ้โค้ให้ผมได้ไหม
เอา
เสียงผมไม่ค่อยมี
ไอโก้ ไอโก้หน่อยไอโก้
เดี๋ยวคืนนี้นะมีงานฉลองเดี๋ยวจะให้คุณเป้าร้องคาราโอเกะทั้งคืนเลยแหละครับ
วันนี้ผมจะร้องให้คุณชายฟังทั้งคืน ครับผม
แล้วเมื่อกี้พูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับลุงเคือง
ไอ้นั่นไม่น่าไว้ใจ บอกได้เลยว่า มันคือศัตรูตัวฉกาจของบ้านนี้
เขาก็เป็นแค่คนสวน
คุณชายครับ ผมขอตัวสักครู่ได้ไหมครับไอ้เครื่อง มานี้
มา
ปวดเอวไปหมด ปวด นี่ซ้อมอยู่2 วัน แต่กว่าจะเหมือนได้ไง เฮ้ย ไอ้ เครื่อง
ครับ
ผมบอกคุณตรงๆว่า ถ้าเรื่องนี้ รู้ถึงหูคุณชายเมื่อไหร่ แกตายแน่
ผมรู้ว่าคุณเป้าคิดอะไรกับบ้านหลังนี้ ถ้าผมบอกคุณชายกับคุณหญิงแม่ คุณเป้าโดนแน่
และนี่คือค่าปิดปาก
ผมไม่เอาเงินสกปรกของคุณเป้าหรอกครับ
นี่คือของรางวัลของผมที่ให้เคือง และถ้าเคืองไม่รับมันไว้ ความรู้สึกของผม ผมจะเสียความรู้สึกแค่ไหน เคืองน่าจะรู้ รับไปซะ อย่าให้คุณชายรู้
ผมเอาไปงั้นแหละผมจะไปให้คนใช้หมดผมไม่เอาเองอยู่แล้ว
แล้วแต่เคือง
เงินสกปรกผมไม่ใช้
แล้วแต่แล้วท่านแม่ไปไหนซะแล้วครับ
ตอนนี้แต่งตัวอยู่แล้วก็รอต้อนรับคุณชายอยู่แล้วครับคุณชายอยากเจอหรือยังครับ
บอกท่านแม่เลยว่าท่านมาแล้ว
เดี๋ยวมาเลยครับ คุณหญิงคุณหญิง
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาดยาโม
อ้าว
ที่ลานต
หม่อมแม่ครับ หม่อมแม่
คุณชาย
คุณชายครับ
คุณชายเพชรราวุธอุตริ ปิ วงคำเหลา
โอ้ วงกับเหลาครับ
ชายลูกแม่ คุณชาย
คุณหญิงครับ
ค่ะ
เฮ้ยแม่เขาไม่มั่วหรอก
กระผมยินดีด้วย ที่ได้เจอท่านแม่อีกหนึ่งครั้ง กราบ